ราศีมิถุนก็จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ เมียใหม่ หรืออะไรก็ตามที่ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตให้มีสีสัน สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีมิถุนประจำสามเดือนสุดท้ายของปีหกห้านี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนนะครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับ ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮง ใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิดนะครับ หัวข้อแรกนะครับ เรื่องเด่นประจำสามเดือนสุดท้ายนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์วางแผนชีวิต วางแผนธุรกิจ วางแผนการมูเตลู วางแผนหาคู่ด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทย สิบสอง ราศีนะครับในเนื้อหาก็จะมีพูดถึงดาวทั้งสิบดวง ดาวนพเคราะห์ทั้งสิบดวงนะครับ สิบสอง ราศี สิบสอง เรื่องราวในชีวิตคุณนะครับ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคในชีวิตคุณ มีโชคลาภเรื่องอะไร ถูกโฉลกกับเรื่องอะไร แล้วก็มีอุปสรรคตรงไหนนะครับ ใครที่เข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้กับคุณอย่างไร อันนี้เป็นพื้นฐาน แล้วก็จะพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตหรือที่เรียกว่าดวงจร ห้า วิธีด้วยกันปีพศไหนจะเกิดอะไรขึ้น จะได้แต่งงานตอนไหน อ่า จะเจอใคร เจอทำไม เจอแล้วได้อะไร อายุเท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สามเดือนสุดท้ายบางคนอาจจะรีบเร่งให้จบไปเร็วๆนะ เริ่มต้นอยากจะสตาร์ทใหม่ปีใหม่หน้าปีหกหกแล้วอ่าแต่ว่าก็จริงๆก็คือแม้จะเหลืออีกสามเดือนเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะในสิ่งต่างๆที่เราเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเจออะไรเราก็ต้องพยายามฝ่าฟันเพื่อจะได้ตั้งหลักในการที่จะเตรียมตัวสตาร์ทปีหกหกนะครับ
อืม
มาดูเรื่องเด่นกันเลยนะครับ
โอเคปลายเดือนตุลากับต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย
อืม
จุดเด่นของราศีมิถุนก็คือเรื่องของปุตตะเห็นไหม มันมีดาวหนึ่งสี่หกไปรวมกันในภพปุตตะ
อืม
แล้วก็ช่วงพฤศจิกาอีกช่วงต้นต้นเดือนเนี่ย
อืม
ดาวไปอยู่ในภพปุตตะเยอะ ก็หมายถึงว่าชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมีงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ เมียใหม่ หรืออะไรก็ตามที่ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตให้มีสีสัน
ถ้าถามว่าเมียใหม่นี่จะมาเมื่อไหร่นะประมาณช่วงธันวาดาวศุกร์
เล็งรัก
เล็งรักในช่วงแปดธันวา
เออเล็งรักเป็นมหาจักรเลยนะช่วงธันวานะ
โอ้โหนี่
แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเลยนะ แสดงว่าอะไร
โอ้โห
คนใหม่เข้ามาพร้อมพลีกายเป็นผัวเป็นเมียเพียบ
มี นี่ <laughs> ต่อไปมาดูเรื่องการงานกันดีกว่า
การงานนะครับ การงาน
การงานครับสนับสนุนโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้ก็ เรียกว่าค่าไฟก็ขึ้นกันไปแล้วนะ รู้บิลที่ผ่านมาแล้วนะสะเทือนใจกันนิดนึงนะแหมสะเทือนใจกันไปเลย
อืมอืม
เพราะว่าค่า เอฟ ที ที่ขึ้นมา สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นี่ก็ค่อนข้างจะสูงนะ อ่า เอฟ ที ที่ขึ้นมาเพราะว่าการใช้จ่ายตรงเนี้ยในครอบครัวแต่ละบ้านเนี่ยก็ยังไงต้องใช้พลังงานอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่รายจ่ายที่มันรั่วตลอดเวลาควบคุมยากมากนะ แม้จะประหยัดไปยังไงก็ตามนะ คนที่พร้อมมีความพร้อมนะครับ มีเงินเย็นอยู่แล้ว ไม่รู้จะลงทุนอะไรเนี่ย กอดเงินไว้มันก็ไม่งอกเงยนะ ฝากแบงก์ก็งอกเงยนิดเดียวนะ ดอกน้อยมาก คือไม่ทันเงินเฟ้อนะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและตอบโจทย์มากๆนะ สำหรับคนที่มีความพร้อมนะครับ ก็สนใจนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศนะครับ inbox มาได้ในเพจโหราวาพยากรณ์ครับ
จริงๆมันก็สัมพันธ์กับเรื่องเด่นที่พูดไปหัวข้อที่แล้วแหละ เพราะพอมันมีดาวเข้าภพปุตตะเพิ่มเนี่ยปุตตะมันก็พูดถึงอะไรใหม่ๆ
อืม อ่า
ก็รวมถึงงานใหม่ด้วย
อ่า
ไม่ว่าตอนนี้คุณจะตกงานอยู่หรือมีงานทำอยู่แล้วอ่ะถ้ามีงานทำอยู่แล้วอาชีพที่สองต้องเข้ามา
อืม อืม
ต้องมีกิจกรรมบางอย่าง จะเรียกว่างาน จะเรียกว่าธุรกิจ จะเรียกว่างานอดิเรก หรืออะไรก็ตามแต่
อืม
แต่มันจะต้องมีเข้ามาให้ทำ เพราะปุตตะมันจะเป็นอารมณ์ว่าอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่เรายังไม่รู้จัก ช่วงนี้มิถุนก็เลยอาจจะเกิดสภาวะที่แบบว่าเอออยากจะเข้าวงการอะไรใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นเคย
อ่า
อะไรที่ทำอยู่แล้วรู้สึกเอียนๆเบื่อๆอะไรประมาณนี้แหละ
อ่า อ่า จริงๆคือดาวการงานนี้เป็นดาวพฤหัสที่อยู่เป็นเกษตรอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าหยิบจับอะไรมันก็เป็นชิ้นเป็นอันนะ
อืม
เอาจริงๆแล้วถ้ามิถุนเรียนรู้เนี่ยโอกาสในความที่จะเขาเรียกว่าการเรียนรู้และต่อยอดเนี่ยนำไปต่อยอดนี่มันค่อนข้างจะมีสูงนะ
อืมอืมอืม
เนื่องจากดาวพฤหัสที่มีความชัดเจนอยู่ในตำแหน่งที่มันใช่อยู่แล้วนะ
ตำแหน่ง
เพราะฉะนั้น
แล้วก็มันเดินหน้าด้วยพอเดือนธันวาเป็นต้นไปเนี่ยจริงๆดาวพฤหัสมันถอยหลังมาเป็นปีนานมากแล้วไงแต่พอหลังจากเดือนธันวาเนี่ยดาวพฤหัสเริ่มใส่เกียร์เดินหน้าแล้วเปลี่ยนจากเกียร์
อืมเดินหน้า อืม
R เป็นเกียร์ D ละ
เริ่มสำเร็จผลอืม
การงานที่เคยติดขัดอยู่
อืม
สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยคือมิถุนเนี่ยจะทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานอะทำงานมันเหมือนกับรออะไรบางอย่างเหมือนรอการอนุมัติจากใครบางคนรออนุมัติจากผู้ใหญ่รออนุมัติจาก
อืม อืม
ซี อี โอ จากอะไรไม่รู้เหมือนเหมือนรออยู่นึกออกปะ
อืม อืมอืม
แต่พอดาวการงานมันเดินหน้าแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่มันค้างคาติดขัดไว้เนี่ยมันจะถึงจุดที่มันต้องเขาเรียกว่าไงก็คือมิถุนจะไม่อึดอัดแล้วตั้งแต่ธันวาคมเป็นต้นไป
อืม อ่า อืม เอ่อ ก็ดูแล้วมีการสนับสนุนในหลายๆช่องทางนะ ในช่วงเดือนธันวานี่ความชัดเจนที่เกิดขึ้น โอ้โห มีทั้งดาวอาทิตย์ มีทั้งดาวพุธ ดาวศุกร์เล็งลัก โอ้โห นี่ก็ค่อนข้างจะมันทีเดียวเลยนะ
เรื่องการเงินนะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สาม นะครับ สอง ห้า สาม ห้า เนื่องจากว่าการติดต่อมันคึกคักหมายความว่าไงก็ต้องใช้เบอร์ที่เกี่ยวกับการติดต่อหน่อย
อืม อืม
สี่หก เนี่ยมันเป็นการพูดจาและทำให้คนฟังเคลิบเคลิ้มพูดแล้วเขารู้สึกเหมือนเขาได้อะไรจากพอคุณพูดอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะโน้มน้าวให้เกิดความรู้สึกว่าเขาอยากจะได้เขาจะเกิดความรู้สึกว่าเขาทำตามที่คุณพูดแล้วเขาได้ประโยชน์แล้วก็หก สามสองเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ที่ไม่ใช่กับการพูดอย่างเดียวมันเป็นเสน่ห์แบบการเจอตัวอ่าเสน่ห์ที่นำไปสู่ความรักได้นะครับ
อืม
ห้าสามห้าท้ายก็คือจะมีคน support ช่วยเหลืออุปถัมภ์มีบารมีมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นมันก็ทำให้เรามีบารมีในการติดต่องานนั่นแหละมันเหมือนกับว่าถ้าเงื่อนไขหรืออะไรข้อตกลงบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้กับคนอื่นแต่ถ้าคุณไปขอร้องคุณก็จะได้สิทธิพิเศษนั้นจนคนอื่นตกใจว่าอ้าวทำไมไม่เห็นจะลดให้กูเลยวะลดอะไรเงี้ยลดให้เราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
อืม อืม
ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก นะครับ
อืม การเงินราศีมิถุนนี่เรียกดูดาวเกต ดูดาวเกตเนาะ
ดาวเกตจริงๆยังอยู่ในราศีธนูไปสักพักหนึ่งก็ต้องรอช่วงนู้นแหละสักธันวานั่นแหละดาวเกตจะเข้าภพอริแสดงว่าช่วงธันวาเนี่ยมันจะดีในเรื่องของการงานที่ก้าวหน้ามีคู่คนรักเข้ามาก็จริงแต่เงินเริ่มติดขัดแล้วนะสงสัยมึงไปเปย์เขาหมด
อืม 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 <chuckles>
<laughs> เพราะดาวการงานดีดาวความรักคนใหม่ๆดีแต่ทำไมเงินเป็นอริกู้มาลงทุนเนี่ยพองานดีมันต้องขยับขยายใช่ไหมงานดีไง
อืม จัด จัดไปหมด อืม
มันจะต้องมีการซื้อสินค้ามาลองใช้เพื่อจะได้ขายเขาได้ซื้อไปซื้อมาเป็นหนี้เลย
เนี่ย อืม เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ต่อไปในเรื่องของความรักครับ สนับสนุนโดยนี่ครับ โอ้ ยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านะครับ เป็นยาหม่องที่เรียกว่าแก้วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมอะไรต่างๆนี่นะ
อืม
จริงๆแล้วคืออกหักรักคุดนี่ใช้แล้วเกิดสติสตางค์ขึ้นมาเลยนะ เฉพาะตราเนี่ยก็เรียกว่าฤาษีขี่เต่านี่เป็นเรื่องของความมีอายุยืน ฤาษีก็เป็นคุรุเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยความหายความรักษาที่จะแบบดีขึ้นบรรเทาเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
โอ้เรียกว่าแน่นอนเลยนะครับ ดูสีซะก่อนเนี่ย สีเทอร์คอยซ์สีแห่งดาวศุกร์เนี่ยสดใสนะครับ สวยงามแล้วก็ใช้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ร้อนวูบวาบมากนะครับ
อืม
แต่ว่ามันจะค่อยๆมี step ของการร้อนขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือโอ้ลองใช้แล้วถือว่า
ครับ
ประสิทธิภาพดีมากๆนะ ถ้าใครสนใจนะครับ กระปุกละ สี่สิบห้า บาท แล้วก็ สาม กระปุกส่งฟรีนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ติดต่อมาได้ inbox ในเพจโหราวาร์ปพยากรณ์นะครับ ความรัก
ดีทั้งรักใหม่ทั้งรักเก่านะครับเห็นไหมปลายเดือนตุลาจนถึงเดือนพฤศจิกาจนถึงลอยกระทงนะพูดง่ายๆใครโสดอยู่มีคนไปลอยกับคุณแน่นอนนะครับ
ที่ดี อ่า ใช่ อ่า ดีนะครับ
ก็คือรู้สึกว่าเอออย่าไปลอยเลยเสียเวลาเพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายมึงก็ไม่ใช่ลอยกระทงอยู่แล้ว
<chuckles> มิถุนนี่ช่วงนี้จังหวะดีก็เรียกว่าจังหวะดาวเนี่ยมันก่อให้เกิดในเป้าหมายนั้น แต่ว่าจริงๆก็คือตั้งเลยตั้งเป้าหมายไว้ก่อนเลยนะ
เป้าหมายอ่า ถ้าช่วงนั้นอากาศหนาวจัดๆเนี่ยมีข้ออ้างนะถ้าบ้านใครมีสระว่ายน้ำนี่ได้เปรียบมาลอยที่บ้านฉันแทนก็ได้อะไรส่วนคนมีคู่อยู่แล้วช่วงเดือนธันวาคมดีไงอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสมันเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานิด้วย
อืม
อ่าไม่ใช่เจ้าเรือนการงานอย่างเดียว
อืม
แล้วมันเดินหน้าไงหลังจากมันถอยหลังมาหลายเดือนถอยหลังมาเป็นครึ่งปีอ่ะแต่พอมันเดินหน้าก็เหมือนกับว่าเออเรื่องความรักมัน
อ่า อ่า ก็ชัดดีขึ้น
จากที่มันติดขัด
อ่าดีขึ้น
เอ่อคู่รู้สึกเหมือนกับมึงเมากัญชามาหลายเดือนเนี่ยเดือนนี้ก็เริ่มพูดจากันรู้เรื่องมากขึ้นคู่เริ่มขยับคำว่าขยับหมายถึงว่าไงเริ่มมีข้อตกลงว่ามึงกูจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ดี
อ่าก็ คือ
อ่าเริ่มคิดถึงอนาคตจริงจังเออจะแต่งงานกันเมื่อไหร่
อืม
เออจะย้ายไปอยู่บ้านของตัวเองกันเมื่อไหร่หรืออะไรเงี้ยมันจะเริ่มมีความคิดสำหรับอนาคตของความสัมพันธ์นึกออกปะที่ผ่านมาถามอะไรแม่งบอกไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวนะคู่เนี่ย
อืม อืม อ่า
อ่าแต่ตอนหลังในคู่ก็เริ่มตอบแล้วว่าเออกูจะทำอะไรต่อไปกับความสัมพันธ์นี้
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับราศีมิถุนนะครับรอติดตามคลิปของเรานะครับปีหกหกนะครับเร็วๆนี้ก็กำลังจะออกมาให้ติดตามกันนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม อืม สวัสดีครับ